มาสาธิตการทำสีไฮกอสของไทยวาชินนะครับ ตัว เอ สามแปดศูนย์ ตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือ รองพื้นกันยางนะครับ มี A B แล้วก็เป็นทินเนอร์รองพื้นนะครับ ตัวนี้ผสมอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม โดยน้ำหนักนะครับผม โดยน้ำหนักนะครับ พอเสร็จนี้หนึ่งรอบทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับผม เรามาต่อด้วยตัวนี้ รองพื้นขาวไฮกอสนะครับ A B แล้วก็ตัว ทินเนอร์เหมือนกันนะครับ อัตราผสมก็หนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกันนะครับผมระบบไฮกอสนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวทับหน้าไฮกอสนะครับ A B แล้วก็ทินเนอร์เหมือนกัน ในที่นี้นะครับเราจะใช้สีแค่สามชุด แต่ละชุดก็ลงแค่อย่างละหนึ่งรอบก็พอนะครับผมสำหรับงานที่ เป็นผิวเรียบอยู่แล้วนะครับ ที่ไม่ใช่งานแบบ ผิวหยาบหรือเราต้องต้องการให้มันเต็มเสี้ยนมากมายเพราะว่า ตัวสีของไทยวาชินนี้ เป็นเนื้อสีเยอะอยู่แล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องลงหลายรอบมากมายนะครับ อย่างเต็มที่ก็รองพื้นสองรอบทับหน้าแค่รอบเดียวก็อยู่แล้วครับ ครับ ขั้นตอนแรกก็คือเตรียมไม้ให้เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ นำมาผสม รองพื้นกันยางนะครับ ทาสันไปก่อนนะครับ ผมทาสันแบบนี้นะครับ มาอยู่นี้ คือตรงสันนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม ดี เอฟ เคลือบนะครับผม จะเป็นตัวที่ ไปช่วยให้ง่ายในการทำสีนะครับ แล้วก็ มีความแข็งในตัวอยู่แล้วประหยัดตัวกันยางนะครับ เราจะใช้กันยางลงเฉพาะด้านขอบนะครับ แล้วก็ตรงในรูบานพับ ส่วนตัวนี้ เป็น เอ็ม ดี เอฟ เปลือยนะครับผม เราก็ต้องลงกันยางทั่วทั้งแผ่นนะครับ แต่ว่าเราก็จะทาตรงขอบก่อน เพื่อป้องกันการดูดซึมของสีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพ่นนะครับผม ครับพักก่อน ครับ ต่อไปก็จะเป็นการพ่นตัวกันยางนะครับ ขั้นแรกเราก็จะพ่นให้รอบก่อน แล้วก็พ่นด้านหน้านะครับ เป็นกากบาทนะครับ ปรับหัวได้ไม่ต้อง ตอนพ่นขอบปรับหัวเล็กๆหน่อยนะครับ นะครับพ่นให้รอบ ในกรณีนี้พอดี สถานที่เรายังไม่พร้อมนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ การทำสีไฮกอสหลักๆคือห้ามให้มีฝุ่นนะครับ พอดีว่าบ้านผม ฝุ่นไม่ค่อยเยอะแล้วลมไม่ค่อยพัดแรงครับตรงนี้ พ่นขอบก่อนครับ ให้เปียกก่อนนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ไล่ด้านหน้านะครับ ไล่ไปกากบาทครับ เสร็จแล้วเก็บขอบอีกรอบนึง ครับเรียบร้อย นะครับดูครับฟิล์มสีจะ เงาอย่างนี้ครับพ่นให้มันได้เนื้ออย่างนี้นะครับแต่ไม่เยิ้มนะครับ ลองดูด้านข้างได้นะครับมันจะไม่มีเยิ้มนะครับเราพ่นอย่างนี้ ก็คือด้านบนเนี่ยสีจะเต็ม ถามว่าทำไมต้องลงกันยางนะครับ เพื่อให้ ฟิล์มไม้เนี่ย เอ็ม ดี เอฟ เราก็รู้อยู่ว่า เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยมันนิ่มนะครับ เราลงกันยางเพื่อบล็อกให้มันแข็งตัวนะครับหน้าที่ของกันยางคือทำให้มันแข็งเหมือนเหมือนเราเทคานครับตอนนี้เราเตรียมพื้นผิวให้มันแข็งขึ้น เดี๋ยวประมาณสักชั่วโมงหนึ่งผมจะพลิกกลับด้านนะครับแล้วก็พ่นอีกด้านหนึ่ง แล้วทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับตัวกันยาง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาลงตัวรองพื้นขาวต่อนะครับ